ปายน่ารักมากทุกคน แล้วด้วยความที่เขาผิดคิวกันเนาะเขาเอาปีกมาสวมใส่ ยิ่งโคตรน่ารักเลยอะคือแบบว่าออร่า น้องออร่ามากน้องแบบ น้องก็มาไกลนะคะ น้องมาไกลมากไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมคือ ลุคของคุณเขาการแต่งตัวอะไรแบบเนี้ยคือมาไกลจริงๆ แต่มาในทางที่ดีอะค่ะ น่ารัก น่ารักมากสวยอะสวยมากไปไปโอดิโอสวยมาก มองมุมไหนก็เนาะคือแบบนางฟ้าของเรา จะใช้คำว่านางฟ้าของด้อมเราได้ไหมล่ะ มันก็เนาะเออ นั่นแหละ คือที่สุด น่ารักมาก ไม่รู้จะใช้คำไหนดี ใช้คำพูดว่าน่ารักได้เปลืองมากอะกับคุณเขา เอ็นดู เอ็นดูมากดื้อด้วย ดูปีกมาผิดคิวจ้า เอาซีแล้วเธอก็ใส่ด้วยไงประเด็นน่ะ เธอก็ให้พี่เขาใส่ด้วยไง น่ารักอะ
เดี๋ยวตกลงกันไว้คือเล่นเพลง BYS ขึ้นมาก่อนค่อยเอามาใส่ โอ้ย
ผิดคิวป่ะเนี่ย
โอ้จักยัง
อะไรเนี่ย
แล้วเดินมาพร้อมความมั่นใจด้วยนะ เราบอกว่า
เออ
หยุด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 ก่อน
เมื่อกี้บือบือบือ
บือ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 ไม่เป็นอะไรเกิดขึ้นกามเทพตัวน้อยก็ได้ครับสวัสดีครับวันนี้31พฤษภาคมเป็นสิ้นเดือนของเดือนเกิดของป้ายปายโอริโอและวันนี้เป็นวันที่ซีรีส์ on ด้วยครับวันนี้ดีใจที่ได้อยู่กับทุกคน400ท่านในค่ำคืนนี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสุขมองไปข้างล่างปุ๊บเขาใส่เสื้อสีขาวกันมาเต็มมาจากไหนป้าเอามาอีกสองเนี่ยเขาใส่เสื้อสีขาวกันมาจะหุยปะเนี่ย
เขาลืมดูตรีมงานมา
ธีมสีขาวเห็นเมื่อเช้าซื้อบัตรมากี่วันแล้วนั่งหน้าขนาดนี้น่าจะซื้อแรกๆเลย
เออ
โอ้ย อ่ะก็ไม่เป็นไร ก็โอเค ดีใจที่ได้มาร่วมสนุกกับทุกคนแล้วก็อยู่กับทุกคนในค่ำคืนนี้ครับ สำหรับผลงานเพลงต่อไปเป็นผลงานเพลงที่ปายตั้งใจที่จะมอบให้กับทุกคน และเชื่อว่าทุกคนน่าจะร้องท่อนฮุก ได้ ท่อนแรกได้ไหม เธอจะเชื่อไหม ของฉันเปลี่ยนไป ตกแต่งความฝัน เติมที่ว่าง โอบกอดฉัน เยียวยา ทุกความรักที่เธอได้ฝากไว้ จะขอรักษาไว้ในหัวใจ ดีใจจริงๆ ขอบคุณจากใจ อะไรที่ทำให้เราได้เจอถ้าวันนั้นไม่มีเธอ BYS จากปอยไปโอริโอขอแสงไฟคนละหนึ่งดวงครับ เธอจะเชื่อไหมเธอบอกว่าโลกทั้งใบ ของฉันเปลี่ยนไปเพราะเธอตกแต่งความฝันต่อเติมหัวใจ เติมที่ว่างในใจด้วยความรักโอบกอดฉันในวันที่โหดร้าย เยียวยาดวงใจที่เคยสลายทุกความรักที่เธอได้ฝากไว้ จะขอรักษาไว้ด้วยหัวใจ ดีใจจริงๆที่มีเธออยู่ข้างกายดีใจทุกครั้งที่ฉันได้ยินฉันข้างเธอขอบคุณจากใจ อะไรที่ทำให้เราได้เจอถ้าวันนั้นไม่มีเธอก็คงไม่มีฉันในวันนี้ กี่ฤดูร้อนแม้ว่าฝนโปรยดอกไม้ร่วงโรยแค่มีเราอยู่ด้วยกันกี่ฤดูหนาวแม้ไม่มีดาวเก็บทุกเรื่องราวฉันดีใจที่ได้เจอเธอโอบกอดฉันในวันที่โหดร้าย เยียวยาดวงใจที่เคยสลาย ทุกความรักที่เธอได้ฝากไว้ จะขอรักษาไว้ด้วยหัวใจช่วยกันดีใจจริงๆ ดีใจจริงๆที่มีเธออยู่ข้างกันดีใจทุกครั้งที่ฉันได้ยินฉันข้างเธอขอบคุณจากใจ อะไรที่ทำให้เราได้เจอถ้าวันนั้นไม่มีเธอก็คงไม มีฉันในวันนี้ เย้